ใจมาก อร่อยยั่วๆคนเดียวกินหมดไหมเนาะใครอยากจะมากินช่วย นี่แงะออก ภูนี้สวยมาก ดูท่านผู้ชม สวย อร่อยจังเลย มา อีก ค่อยๆไปค่อยๆไป นี่ ไม่ต้องรีบค่อยๆนะค่อยๆระวังมือ นี่ หอมมาก มา อีก 1 2 3ดู ว้าว หอมยั่วๆมาอีกแล้วสวยๆอีกหนึ่งภู เจ็บมือนิดหน่อยโอ้โห นี่ฉีดมาบอกมาบอกมาตายแล้วเจ็บมืออ่ะ อย่างนี้แหละ ถ้ามีแฟนปอกให้กินคงจะดีเนาะไม่มีแฟนทำไงได้ต้องช่วยตัวเอง ถ้าให้ร้านเขาปอกมันก็แบบ ไม่ใช่หรอกอันนี้อยากลองเปิดปอกดูเองว่ามันจะปอกยากแค่ไหนนะ ที่จริงให้เขาปอกให้ก็ได้นะแต่ไม่อันนี้อยากทดสอบฝีมือตัวเองว่า challenge ตัวเองในการปอกทุเรียนว่า ได้หรือเปล่านั่นเอง นี่ภูน่าจะลึก นิดหน่อยมา ยั่วจ้ายั่ว ว้าว หอมมากอุ้ยเจ็บมือ นี่อันนี้จะพูนเล็กนิดนึงค่อยๆแซะออกมาแล้วมาท่านผู้ชม จะได้กินแบบยั่วๆพร้อมกัน เอ้ย โอ้ ว้าว มา สุดท้ายว้าออกมาแล้ว อุ้ย ดูท่านผู้ชม ไม่ได้ตัดต่อนะ อันนี้คือฝีมือล้วนๆฝีมือล้วนๆดมกลิ่นดมกลิ่น ยั่วมากยั่วมากอร่อยเดี๋ยวชิมก่อน อร่อย อร่อยอ่ะ อีกคำอีกคำยั่วไม่พอ แซ่บเวอร์อีกคำอีกคำอีกคำยังไม่ไหม อร่อยมากท่านผู้ชม เดี๋ยว ปอกเสร็จแล้วนะ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปกินทุเรียนต่อก่อน อดใจไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย